สบายดีทุกคนต่อจากคลิปที่แล้วมาต่อคลิปนี้เนาะเมทัพเพียยังบอนั่นแทะหากันกินมักโมไปขึ้นไปทางนั้นไอ้นูน่นขึ้นไปเบื้องนั้นปูน้นทุกคนเอ้กำลังหามักโมแบ่งกัน เด็ดด้วยผมก็ตินแหละจอกับฟืนอยู่ร่มพุ่น

ได้ครบหมดทุกคนแล้วมันบอกอนางอีคูนก็ว่าเนี่ยยังต่มีเพจกับอีคูนกินอันนี้ให้อีคูนเนาะกินเลย แต่บอกไอยงแต่บอกยูป,ป้านี่มีอันกินบ่ลูกบ่มี่เอ,อ้ยักกินเราเฮ็ดจะได้นะยูป,ป้านะจกปูจกปูแล้วมันเป็นมักโม <laughs> ทแหลยูป้ามันบ่มีมันบ่มีของกินพอนําเม่นุกจากว่ายักให้ออกมาอยู่นําพอนํากับเม่นุกมาอยูทีมันมีของกินเน่เม่ยหญ้าฟักของกินมาให้เน่อันนี้ก้อยอันนี้แม่นันซาเอ,ออาออนไปกินกบบค<า>อืม แล้วแม่นอกอันปงเขาเปนนกแ อันนี้หน้อยะตะเวนนี่ลุห่วงหดเปลอือ <c> ก <oughs> บุญล้อเอ้ยเอ๊ะเจ็บ่ฮะอะี่จับพุกัดกินลุ Ừ. Nhìn này. Đây Xẹp bò. Xẹp bò. Xẹp nó. <cười> <cười> ừ. Ở anh nên là... ạ. นี่อีกคุณมาแล้วเออแม่แฮมมีก็เป็นหว่วงบาคนเอาไปให้เอเคคอบิ้งเบิ้งไข่เบิ้งน้ำมันก่อนเอ้นมอืม bơ người à, nào, ui, bơ chặt tìn, bơ chặt mương, người nào? <laughs> cái <laughs> gì, sẹp nọ. น้ำมันเบิดยูอ,อนันนั่นท่านได้มีบ่ยูอ,ยอ,อนนันน,ะออนาาันท่านาาน,านายยูอันจักานะไข่เบืองนัาจักยนะยังไงหนึ่งติดเลยงมงมขมเขาเกือบกินเบิดปะไอคูน

Kiệt mông mơ nhờ đụ ừ. <laughs> Xếp bỏ. Xếp bỏ. Ui Ui quá quá มาเสิบมาผู้คนเอาคำาคิดคำาเห็นอยากกินก้อนมูได้อันเนี้ยเนาะแมวมีเซิบปะเซิบเนาะกัดกินมั้ยเนี่ย ยงวะลูกลงหนึ่งแม่นอกอลุกม,มาออบได้บ้านนำเข้าไปค่อยเด,ดินเดินยันฮึ๊บบุญลอดเด้อเนั่นเป็นมือโกนตีมือขัดหลังเบิ้งเข้านั่นนั่นนั่นนน่น mือ côn nồi, ya hấp im lặng, kiếm sao cái ta kinh nhé luôn. อมให้หได้กันลิ้นบ้านละ กินอิ่มละดีใจเลยทุกคนเนาะดีใจที่เด็กๆเขาตัดสินใจอยู่น้ำเฮาอายุงกว่ากันไปอยู่ป่าเมื่อยแล้วากินอิ่มละเห็นว่ากลับคืนมาอยู่น้ำเฮาแต่คือว่าแหละเสือ้อผ้าใดเนาะแต่กะเฮากะคอยหัดคอยเปลี่ยนเฮายย้ำมันรึนปุ๊บปั๊บมาอยู่นำ้ำเฮ蒿หอมบัดเดียวมันกะ เป็นไปบ่ได้เนาะเฮาก็ค่อยหัดค่อยปรับค่อยเปลี่ยนเขาเจ้าไปเกิดเห็นตอนเจ้าเตะอยู่เอ่อเดินนาบานของอันน้องปุกกี้นาบานปูนาบานาหันเนาะกันเตะไอ้ยงเตะบ่เก่งๆไไอ้ยงเตะเก่งก่มูอันนันอยู่หันน่ะ ตอนนั้นสาวนกกระเดช่ายลุงยูทูบอยู่เนาะ <c ười> อุ้นเตะบัลบุญรอดเอันหกกุญอยู่หลังรถุ่นแล้ว อยโอยม้เยือมือก้นไปบบหันมักบัน Sociedad, ชเชบป่ะเช็เนาะแชรถเสียแล้วเด้ไอ้น้ำว้าวอืมเป็นจะได้ไม่ปุ้งเช็ป่ะเช็อลิบซำ เฉพาะกันโฮอันนี้เนารีบซ้ำอันนี้เตะมาเลยนาทีสุดกับเป็นบ้านเป็นเมืองออกมาแล้วทุกคนเอ้ ดีใจที่ขาเจ้ามามายู่ําเฮาเนาะแต่ละคนเขากา็ยักโยมเลยได้เนาะเขาไ,ไปป้าก็ได้มันคือว่าแหละเขาไปมันก็ของยู่ของกินอีอย่างกะงาก็อึดนี่มีแต่ว่าเขาเจ้าจียดนดนู่นี่โดนโดนคือหอดปลาเขาเจ้ากา็จีขเขาไปแด้เขาไปหล้วกะกลับข,ขึ้นมาคือเกายางน้อยเขกาก็หูว่าเออจุดนี้มีบ้านมีเฮือนเฮายู่ยู่ที่นี่มีหอมีเฮือนเฮายู่ มีเงินเข้าเขาก็จะมาอ้อจอมเตมน้องมุกเนี่ยเป็นสุ่งขนาดนาะน้องจอมไอชิละควมเลยปิว้วเบือ่อไหรยงเตคืนเด้อพีเนี่ยรนะีบ โอ oh. hey, ้ไอคุณเอาบั้นเข้าไปเสี่ยงจะเสี่ยงนองเดิอเนี่ยเดินขัเตะลิ้นไอคุณก็ไปเตะน้ำข้าเลยเตะน้ำข้าแม่คักก็รเจ้ากูร้จีนน่เอาโอ้ยจีนรักเอากลบใหม่เอาบ้าวไว้ตี้ใ่หมเอาไม่เอาบ้าวไว้ตี้ จุดส่วนมกมงโม่เก้าันกัได้วะเ <laughs> ขาก็สร้างว่าสร้างลุมกันนะ <c oughs> อังาจากาแ้วทุกคนเออเดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้กอนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนะาะสำหรับคลิปนี้สาวนาากขอเกล้าคำว่าสบายดี